ครับ สวัสดีครับ วันนี้เรามาอยู่กันในเกม Marvel Future Fight นะครับ วันนี้ก็เข้ามาวัน 10 แล้วนะ ก็เป็นวันที่ 10 แล้ว ก็หลังจากลงคลิปล่าสุดไปนะ ก็มีเพื่อนๆมาคอมเมนต์นะครับว่า ลองเปลี่ยนตัวของสกรีมออกเป็นตัวของ Shadow Shell ดีไหม ผมก็ หลังจากอ่านคอมเมนต์เสร็จผมก็มาอ่าน skill ตัวของ Shadow Shell นะครับว่ามันแบบ sup อะไรให้ พวกของให้ตัวของเวนอมได้บ้างนะ ที่จะแบบ ทำให้เวนอมตีแรงขึ้นนะ ผมรู้สึกว่าแบบ มันไม่ค่อยมีอะไรที่มันแบบ sup ให้เวนอมได้เลยนะ ผมก็เลยเลือกตัว sup เป็นตัวของชิปแทนนะ ผมก็ ใช้ชิปแทนตัวของสกรีมนะ แล้วก็ซื้อยูนิฟอร์ม ให้ เพราะว่า ชิปเนี่ยมี sup ทางยูนิฟอร์มนะครับ ก็คือ ตีบอสแรงขึ้น 45% แล้วก็มี All Speed ให้อีก 10% นะ ส่วน lead ผมก็ยึดเป็นคาเนตตัวเดิมนะ ก็ยึดเป็นคาเนตแล้วก็ ตัว damage หลักเป็น เวนอมเหมือนเดิม ก็หลังจากลงคลิปผมก็ ทำทอ พยายามทำทอให้ขึ้น tier 3 แล้วก็เพิ่มเติมก็คือทำตัวที่แบบ ยังไม่ขึ้น tier 2ให้ขึ้น tier 2นะ ตอนนี้ก็ทำเวนอมขึ้นเวล 70 แล้ว จากคลิปล่าสุดน่าจะอยู่ประมาณเวล 68 นะ วันนี้ก็ มาทำขึ้นเวล 70 นะ ส่วน ก็เหลือตัวของชิปที่ยังไม่ได้ขึ้น tier 2 นะ แล้วก็ทีมที่ 2 ก็เหลือทำลินคอนขึ้น tier 2 แล้วก็ ทอ ขาดสมุดอีก 6 เล่มนะ ถึงจะ อัพขึ้น tier 3 ได้ พรุ่งนี้ก็น่าจะต้องลงบอสที่ให้สมุด ทอแล้วนะ ก็น่าจะต้องเร่งหน่อย เวลาเหลืออยู่ประมาณ 8 วันนะ ส่วนทีม 3 เนี่ยก็ทำ Human Torch ขึ้น tier 2 แล้วนะ เหลือแค่ตัวของ วาเลเรียนะ ให้มันขึ้น tier 2 เหมือนกัน ส่วนทีม 4 นี่ก็ไมล์นี่ก็เพิ่งขึ้น tier 2 ไปนะ พอขึ้น tier 2 เสร็จก็ ปลดล็อก skill passive ของ tier 2 นะ ของไมล์ก็คือ จะ มีการันตี dodge rate 25% แล้วก็มี โจมตีไวไลท์ 120% แล้วก็มี skill damage skill 35% แล้วก็มีโบนัส damage อีก 30% นะ แล้วก็ถ้าเป็น lead นี่ก็จะ มีผลกับตัวเองก็คือ มี basic attack เพิ่มให้ตั้ง 70% เลยนะ ซึ่งมันก็ค่อนข้างดีเลย ก็เลยให้ไมค์เป็นทั้ง lead และ sup ในตัวนะ เอ้ย ไปให้เป็น lead แล้วก็ dealer ในตัว ส่วน 2 ตัวก็ต้องเป็น sup นะ ก็คือตัวของ สกาเลตแล้วก็ตัวของชูรี่นะ ให้เป็น sup สกาเลตก็จะไป sup ทาง Spider Sense ส่วน ชูรี่ก็จะไป sup เรื่อง ตีซูเปอร์ไวไลท์นะ แรงขึ้น อันนี้ก็คือทีม passive ก็จะมี เนี่ยนะ มีตีซูเปอร์ไวไลท์แล้วก็มี รับ damage พวกซูเปอร์ไวไลท์ลดลง นี้ก็มีเหมือนกันนะ ก็มีคล้ายๆกัน ก็มีทั้ง Spider Sense แล้วก็ชูรี่ ไม่รู้ว่าทับกันหรือเปล่า ไม่น่าทับมั้ง ส่วนทีม 5 นี่ไม่มีอะไรมาก ก็เหมือนเดิมนะ อาจจะต้องเปลี่ยนด้วยซ้ำนะ แต่ว่ายังไม่เปลี่ยนเพราะว่า กว่าจะปั้นพวก 4 ทีมนี้เสร็จก็น่าจะใช้เวลาได้ระดับหนึ่ง ผมก็เลยแบบ ยังไม่ทันเปลี่ยนนะ ผมก็ ขอปั้นให้ 4 ทีมนี้ให้มันเสร็จก่อน น่าจะใช้เวลาแบบ นานพอสมควรนะ ก็หลังจากผ่านคลิปล่าสุดก็ทำได้ประมาณนี้นะ แล้วก็เปลี่ยนการ์ดด้วยนะ ก็ทำ ตอนนี้การ์ดก็ได้ การ์ด 6 ดาวมาครบแล้วนะ เดี๋ยวทำแค่ stat ให้มันแบบ มี stat การ์ดให้มันถึงค่า ที่มันควรจะได้นะ ก็ พวกIgnore Defense ตอนนี้ก็ได้แค่ Ignore Defense 30% นะ ที่ถึง 30% ขาดลด cooldown นะ ลด cooldown ตอนนี้ได้ 23 ว่าจะทำลด cooldown เนี่ยให้มันถึง 30 นะ อย่างน้อยให้มันถึง 30 นะ แล้วก็ All Basic Attack นะ ให้ถึง 30 ตอนนี้ยังมี 8.5 คือตอนเนี้ยมันไป เยอะทาง HP ซะส่วนใหญ่นะ พวกออฟรองผมมัน แบบไม่รู้สิ การ์ดอันไหนก็ให้แต่ HP ให้แต่เลือดมา มันแบบ ไม่ค่อยได้พวก Attack เยอะมาก มันก็เลยแบบค่าแบบ ดันยากหน่อย ดัน ผมให้การ์ดมันถึงค่าที่มันควรจะมีก่อน ค่อยมาดันตัวละครจริงๆจังๆนะ ซึ่งตอนนี้เนี่ยก็ยังไม่ได้ไอ้นี่นะ ก็ใส่ไป เริ่มแรกผมก็ใส่ไปเท่าที่คิดว่ามันน่าจะได้ น่าจะขาด ก็ ตอนนี้ก็ตันแค่ 3อันเองนะ ก็คือ Attack Speed Crit Dam แล้วก็ Ignore Defense ที่เป็นค่าที่มันตันแล้วนะ เหลือพวก Crit Rate นะ Crit Rate ก็จะไปตันที่ 75 นะ พวกหลบหลีกก็ตันที่ 75 แต่ตอนนี้มีแค่ 22 เอง ก็เดี๋ยวไว้การ์ดให้มันการ์ดอยู่ในค่าที่มันควรจะมีก่อน ค่าที่มันควรจะถึงนะ ก็ ให้มันถึงประมาณนั้นก่อน ตอนนี้ก็ที่ลงบอส Ultimate ได้ก็ตอนนี้ก็น่าจะไหวอยู่ 4 ทีมนะ เท่าที่คิดนะ ตอนนี้ 4 ทีมน่าจะไหว 4 ทีมนี้น่าจะตีบอส Ultimate ชิลอยู่ ครับก็นี่เป็นการเพิ่มเติม จากทีมเพิ่มเติมนะ เปลี่ยนทีมนิดหน่อยจาก คลิปล่าสุดนะ จากคลิปล่าสุด เปลี่ยนทีมเพิ่มเติมให้มันแบบ ตีบอสได้แรงขึ้นนะ ครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็น่าจะมีประมาณนี้นะ เพราะว่าไม่น่ามีอะไรเยอะนะ แค่ อ๋อ ลืม ตัวของ Shadow Shell นะ ที่ผมคิดว่ามันไม่เหมาะกับ Venom เพราะว่า เดี๋ยวผมพามาดูนะ ของ Support เนาะ ก็คือตัวของ Shadow Shell นะครับ คือผมก็อ่านทั้ง ตอนที่มีอยู่และไม่มีอยู่นะ ผมก็แบบรู้สึกว่า อันไหนที่มันซับให้ มันซับให้ไปทาง Venom ได้นะ ผมก็แบบดู เดี๋ยวผมเอาขึ้น tier 4เลย จะได้ดูว่าแบบ เผื่อมีอันไหนที่มันซับให้ได้ ก็ ตัวของ Shadow Shell นี่ก็จะเป็นได้ทั้ง Dealer แล้วก็ Support นะครับ แต่ถ้าเราเอามายืน lead นี่ก็จะมี ลดระยะเวลาของ debuff ลง 24% นะ แต่ว่าถ้าเราเอามายืน support เนี่ย มันจะ เพิ่ม damage เอ้ย มันจะ ไอ้นี่นะ มี Basic Defense ให้ 50% แล้วก็ Basic Damage Receive 25% ก็คือรับ damage ลดลงเนี่ย 25% แล้วก็มีเกราะ ป้องกันให้ เอ้ย มีป้องกันให้ 50% นะ แต่ว่าจะมีผลก็ต่อเมื่อ มีผลกับพวกที่เป็น ประเภท Warrior of the Sky เท่านั้นนะ ซึ่งก็มี 4 ตัวนี้ รวม Shadow Shell ไปด้วยนะ เป็น 4 ตัว ที่เป็น Warrior of the Sky แล้วเรามาดูตัวที่เป็นตอนใส่ยูนิฟอร์มนะ ถ้าเราอัพขึ้น tier 4นะ ก็ skill นี้ก็เหมือนเดิมนะ ก็คือdebuff duration 24% เหมือนเดิมนะเนี่ยก็ 24%เหมือนเดิม แล้วเรามาดูที่ skill support กันนะไอ้พวก skill passive กัน skill passive นี่ก็ อันนี้ก็มีผลกับ Warrior of the Sky อีกนะ ส่วนอันนี้ก็มีผลกับตัวเองนะ มันก็ไม่ได้เป็น sup นะ พวก skill passive ก็ยังไม่มี skill sup นะ มี skill sup แค่ skill นี้นะ แต่ว่าเป็นพวก Warrior แล้วผมก็มาดูว่ายูนิฟอร์มหรือเปล่านะที่มันแบบ sup พอผมมาดูปุ๊บเนี่ยมันก็บอกว่ามีผลกับตัวเองนะ apply to self ก็คือมีผลกับตัวเองนะ ซึ่งมันก็ไม่ใช่ sup ให้เพื่อนนะ ผมก็เลยแบบ เอ๊ะ อันไหนว่าที่มัน sup ให้เวนอม ผมก็เลยแบบ เอ๊ะ มันไม่มีหรือเปล่า ผมก็เลยไม่เอานะ ผมก็มาใช้ตัวของชิปแทน เพราะว่าชิปเนี่ยจะมีตีบอส 45% ให้กับเวนอม จะเอามายืน lead ก็ได้ ถ้ามายืน lead นี่ก็จะได้Physical Attack เพิ่มขึ้นด้วยนะ เพราะว่าเวนอมก็ตีเป็น Physical นะ ส่วนทีมทอก็ใช้ประมาณนี้แหละ ผมก็ใช้ลินคอนเป็น lead ที่เพิ่ม damage ธาตุให้กับทอนะ ทีม 5 นี่ก็มีทีม passive ของ The Thing ทั้งยูนิฟอร์มแล้วก็ passive เลย คือ The Thing นี่ passive นะ จะตีบอสนะ ตีบอสแรงขึ้น 35% แล้วก็รับ damage ก็ให้มีทำ damage เพิ่มขึ้นอีก 45% มีป้องกันอีก 25% นะ ส่วนไอ้ที่เป็นยูนิฟอร์มนี่ก็จะเพิ่ม Max HP 25% นะ อันนี้มีผลกับตัวที่เป็นFantastic Four นะ ผมก็เลยเล่นทีมนี้ให้เป็นทีม Fantastic Four นะ ส่วนทีม 4 นี่ก็ให้ เป็นประมาณนี้แหละ ก็จัดไป ส่วนทีม 5 นี่ก็ ปล่อยไปก่อน ยังไม่ทำ ขอทำไปโฟกัสที่ทอก่อน ก็สำหรับคลิปนี้ก็น่าจะมีประมาณนี้นะครับ ก็แค่ มาอัปเดตทีมเพิ่มเติมเล็กน้อยนะ ก็ คลิปก็น่าจะนาน ระดับหนึ่งแล้วนะ ก็ ผมคงต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผม ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม ขอบคุณครับ